เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำการนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่เรา สั่งมาอันนี้นะครับใส่ notbook ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เป็น Dell นะครับ Latitude ตัวเป็น 3490 ตัวนี้ผมรีวิวไปนานแล้ว คือตัวเนี้ย มันเป็นมือสองตอนซื้อมามือสองตอนผมแกะดูภายในเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าแบตมันเริ่มบวมแล้วนะครับก็คือแบตมันเริ่มบวมแล้ว แล้วจนมันถึงวันหนึ่งนะครับใช้งานไปเนี่ยสังเกตว่ามันกดปุ่มตรงนี้ไม่ได้แล้วมันกดปุ่มตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับคือความจริงกดลงไปเนี่ยมันจะต้องดังแก๊กแก๊กมันจะต้องดังคือมันต้องกดถึงตัวสวิตช์หน่อยอ่ะมันจะต้องมีจังหวะของสวิตช์นะครับดังแก๊กแก๊กหน่อยนะครับแต่ว่ามันกดไม่ได้เลยเดี๋ยวมันบวมมากนะครับเนี่ยถ้าให้ดู เนี่ยคือตัวของตรงนี้มันบวมขึ้นมาเลยนะแบบมันบวมมากนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องกดได้มันจะต้องกดได้แบบนี้ มันจะต้องกดนะจะได้เสียงดังแก๊กแก๊กนะ ความจริงมันจะต้องกดได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ก็ไม่ยากตัวนี้ถอดด้านหลังไม่ยากก็ถอดน็อตนะครับออก10ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่นั้นเองแล้วก็ดึงฝาออกมาได้เลยนะครับ ยกออกมาได้เลยนะครับพอเราขันเสร็จนะครับค่อยๆงัดค่อยๆนั่นออกมาหน่อยนึงนะครับ อย่าไปรุนแรงมากนะครับนี่ก็จะเห็นว่านี่เห็นไหม แบตมันบวมแบบนี้แล้วนะครับแบตมันบวมแบบนี้แล้วนะครับทีนี้เวลาการที่เราไปเลือกซื้อดู เราก็ดูรุ่นมาตรงนี้นะครับว่ามันเป็น type ไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น WDX แล้วก็ 0R ใช่ไหมนะครับ14 11.4 โวลต์12 วัตต์ฮาว นะครับแล้วก็เราก็ดูเช็คดูพวกเขี้ยวอ่ะเขี้ยวมุมต่างๆในการใส่นะครับเนี่ยดูพวกตามจุดการใส่น็อตน่ะว่ามันเป็นตรงรุ่นกันไหมนะครับเดี๋ยวก็เอาอันใหม่มาดูนะครับเนี่ยดูนะเห็นไหมดูของเก่าที่มันบวมแล้วดูของใหม่เลยนะฮะนี่มันแบนนิดเดียวเองนะครับเนี่ยเรามาเช็คดูจุดเขี้ยวการใส่น็อตเนี่ยตรงเห็นไหมเทียบขนาดอะไรแบบนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ขันน็อตออกมาตรงนี้นะแล้วก็ถอดสายแพรของแบตเตอรี่ตรงนี้ออกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอามาใส่อันนี้นะครับ นี่เองยกออกมาได้แล้วเห็นไหมเนี่ยมันบวมมากจนมันไปดันในปุ่มสวิตช์ตรงนี้หมดเลยนะครับ สายแพรก็ค่อยๆดึงออกมาตรงๆนะไม่ได้มีเขี้ยวล็อกอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยระวังนิดนึงนะระวังตรงข้างหลังนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับดึงขั้วนี้ออกมาก่อนเพราะว่าดึงนี้ไม่ค่อยถนัดอ่ะเดี๋ยวดึงตรงนี้ออกมาก่อนแล้วค่อยมาดึงตรงนี้ออกนะครับตรงนี้มันดึงออกง่ายนะครับดึงออกตรงๆเลยนะครับ จับสายแพรดีๆเนี่ยดึงออกแค่นี้เองนะครับ เราจะได้เอามาดึงตรงนี้ออกง่ายๆหน่อยนะครับดึงออกตรงๆได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะแน่นนิดนึงอาจจะแน่นนิดนึงนะตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราก็ จัดการได้เลยนะครับ นี่อันเก่านะครับเสร็จแล้วดึงออกมานี่อันใหม่นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับเหมือนเดิม ฟึบมาเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เสียบเข้าไปแล้วแล้วเราก็เอามาเสียบเข้ากับ ที่เมนบอร์ดเขาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วางจุดตรงนี้ให้ตรง วางจุดตรงนี้ให้ตรงกับรูน็อตเขานะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสียบ ตรงนี้เข้าไปที่เมนบอร์ดนะครับ สายแพรของ แบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เองเสร็จแล้วง่ายไหมนะครับ ก็มาขันน็อตตรงนี้เข้าที่เดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับใส่สายแพรใส่น็อตเรียบร้อยต่อไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาได้เลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมเท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่าไฟมันขึ้นติดไหมนะครับ ปึ๊บ ไฟขึ้นแล้วโอเคนะแสดงว่าติดแล้วนะครับแสดงว่าชาร์จระบบชาร์จทำงานแล้วนะครับ ชาร์จอยู่เดี๋ยวลองไปเปิดดูนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวขอลอง test สวิตช์ตรงนี้ก่อน ใช้ได้แล้วกดได้แล้วตอนแรกกดไม่ได้เลยนะมันบวมจนมาดันสวิตช์ของตัว mouse pad ตรงนี้นะครับจะได้แล้วเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูหน่อยนะครับไฟติดแล้วมาแล้วครับทุกคน โอเคขอดูรูปแบตเตอรี่หน่อยโอเค available แล้วนะครับตอนนี้ status ชาร์จเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 56% นะครับดูสถานะแบตเตอรี่หน่อย power and sleeping ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาตรงนี้แล้วโอเคนะตอนนี้ก็คือชาร์จอยู่ที่ 57% นะครับแนะนำให้ชาร์จให้เต็มก่อนเลยนะครับสำหรับการชาร์จครั้งแรกนะครับแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็พยายามใช้แบตเตอรี่เขาด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราใช้งานทั่วไปนะครับเช่นใช้งานท่องอินเทอร์เน็ตเล่นเว็บโซเชียลธรรมดาแบบนี้นะครับหาข้อมูลธรรมดาไม่ได้ใช้แบบตัดต่อหรือว่าเล่นเกมนะครับพยายามใช้แบตเตอรี่เขาบ้างก็คือถอดสายชาร์จออกไปบ้างนะครับให้แบตเตอรี่เขาได้ทำงานบ้างให้ได้ discharge ออกมาบ้างครับแล้วก็ถ้าช่วงที่ต้องการช่วงที่มันทำงานหนักๆนะครับเช่นใช้โปรแกรมตัดต่อหรือว่า เล่นเกมเนี้ยมันจะใช้แบตเตอรี่เยอะใช่ไหมเราก็เสียบชาร์จเข้าไปไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าหากว่า ชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยแล้วการใช้งานทั่วไปอย่างที่ผมบอกนะครับต้องใช้แบตเตอรี่เขาบ้างนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวจะลอง ถอดดูแล้วกันนะเอาเลยนะครับถอดเนี่ยผมจะลองถอด แจ็คชาร์จดูนะครับปึ๊บ มาถอดแล้วนะครับ นี่ใช้งานได้ไหมไม่วูบนะแบตไม่วูบนะครับใช้งานได้เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นนี่แล้วเห็นไหม ขึ้นว่าไม่มีที่ชาร์จนะครับ58 นาทีแบตไม่วูบนะเห็นไหมใช้ได้นะครับเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเว็บไซต์ธรรมดาท่องเน็ตโซเชียลธรรมดาหาข้อมูลอะไรแบบนี้ลดลงมาเหลือ 57% แล้วนะครับมันอยู่ที่การปรับ energy การปรับการใช้พลังงานอะไรต่างๆนะแบตเตอรี่ saver อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้มันตัวนี้มันเซตได้เนี่ยแบตเตอรี่ saver Windows 11 เซตได้นะครับว่าให้ทำงานยังไงนะครับ Turn on now เลยอะไรแบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ Turn on ตรงนี้ใช่ไหมพอ Turn on เสร็จปุ๊บอ่ะมันจอมันจะ drop ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมนะครับ การทำงานมันก็จะยืดนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือ energy recommendation ก็คือตรงนี้มันปรับนะครับ การใช้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา apply all ทั้งหมดเนี่ย มันจะมีการปรับหน้าจอปรับอะไรทั้งหลายแหละ การเซตพลังงานนะครับ สมมติว่าผม apply all ให้ดูนะครับ apply all นี่ปุ๊บ มันจะมีการตั้งค่าต่างๆ ตามนี้นะครับ turn off my screen saver turn off my screen หลังจาก 3 นาทีอะไรแบบนี้นะครับผม มันตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้อันไหนเราก็เอาออกได้นี่เห็นไหมมันโหมันตั้งค่าอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลย ลองเข้ามาตั้งกันดูก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับ 5 ตัวตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาอันไหนออก มันก็จะบอกว่าเราตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเหลือแค่ 4/5 นั่นเอง ถ้าเกิดแบตเตอรี่ saver เนี่ย on อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปใบไม้ มีรูปใบไม้อยู่ตรงที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็คือประมาณนี้ก็ลองเข้ามาเซตลองเข้ามาตั้งค่ากันดูกันแล้วกันนะครับ มันสามารถที่จะเปิดปิดอะไรพวกนี้ได้ ถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานแบบไม่ได้เสียบปลั๊กบ่อยๆอ่ะก็มาเปิดตรงนี้เอาไว้กันแล้วกันนะ มันจะได้ save แบตเตอรี่ได้นะครับ มันมีแบบว่าทำไอ้นี่อีกนะ มันจะทำแบบหน้าจอให้เป็นแบบหน้าจอมืดๆอ่ะ มันจะได้ไม่กินแบตเตอรี่ที่หน้า มันจะได้ไม่ต้องใช้หน้าจอมากนะครับ มันจะมีตอนนั้นผมเคยเซตอยู่ มันจะเป็นเหมือนก็แบบให้มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือน night mode อ่ะ เป็นเหมือนอันนี้พอเราเปิดโหมดอันนั้นอ่ะขึ้นมาเลยเห็นไหมขึ้นเป็น 54%เลยนะครับ แล้วก็ระยะเวลานี้ก็ขึ้นมาอีกเป็น 1 ชั่วโมง 54 นาทีเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าไม่น่าจะถึงหรอกนะ นี่คือเขาปรับหน้าจอปรับความสว่างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องระบบการทำงานต่างๆ ภายในตัว Windows นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ กับแบตเตอรี่นะครับ อย่างตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ประมาณไม่ถึงพันนะ ประมาณไม่ถึง 1,900 กว่าบาทก็เหยียบพันแล้วนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นของเทียบนะครับ ไม่ได้ของแท้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตีเป็นแบรนด์ Dell มาแบบนี้นะครับ แต่ก็คิดว่ามันก็น่าใช้ได้ เพราะว่าของแท้ก็อยู่ที่ประมาณพันปลายๆนะครับ ตัวนี้ประมาณพันปลายๆ แล้วก็เวลาการซื้อเนี่ย ถามว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ย เฮ้ย มันก็ใช้กับได้หลายรุ่นนะ มันใช้ได้หลายรุ่นนะครับ ต้องลองไปเช็คดูว่าตัวเองใช้กับรุ่นไหนบ้าง ก็ดูว่าเกิด type เป็นตรงนี้นะครับ WDXOR ก็น่าจะใช้ได้ด้วยกันหมดแล้ว เราก็มาดูเขี้ยวมันนะครับ ดูจุด มาดูจุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูวัตต์นะครับ ดูวัตต์ว่าใช้ด้วยกันได้ไหม ดูโวลต์อะไรแบบนี้ แต่คิดว่าถ้าเป็น type แบบนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะตรงกันหมดนะครับ เพราะว่าที่ตัวหน้าร้านเขาอะตัวที่หน้าร้านออนไลน์เขาเนี่ย เขาจะมีบอกหมดเลยว่าสามารถที่จะใช้กับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ เขาจะมีบอกไว้ทั้งหมดเลย โอ้โห ผมมันว่ามันเยอะมากเลยนะ รุ่นที่ใช้กับแบตเตอรี่อันนี้ได้นะครับ ของ Dell เนี่ย โอ้โห ใช้ได้เยอะมากเลย โอ้โห แบบ list รายการมานี่เต็มรายชื่อรุ่นต่างๆของ Dell เขาเนี่ยเพียบเลยอะเยอะมากเป็น10 10รุ่นเลยนะครับ ที่ใช้กับแบตตัวนี้ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ครับแต่ก็ตามลิงก์ไปกันแล้วกันนะ ใครกำลังมองหาแบตเตอรี่เปลี่ยน notbook Dell รุ่นตัวนี้อยู่เป็น Latitude ตัวนี้ 3490 นั่นเองนะครับใช้งานได้ดีเนี่ยผมก็เปิดค้างไว้ไม่ได้เสียบไปดูด้วยเนี่ยเสียบปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเสียบก็เสียบตรงนี้นะครับพอเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วแนะนำให้ชาร์จให้เต็มเลยนะวันนี้ผมจะเสียบชาร์จทิ้งไว้ให้เต็มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ใช้งานทั่วไปแล้วนะครับอย่าลืมว่าใช้งานแบตเตอรี่เขาบ้างนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำงานที่มันใช้ไฟเยอะๆเนี่ยนะครับท่องเน็ตธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ถอดปลั๊กออกบ้างนะครับให้แบตเตอรี่เขาได้ใช้งานที่ชาร์จไฟออกมาบ้างนะครับแล้วก็ทำงานหนักๆเล่นเกมหรือว่าตัดต่อวิดีโอทำกราฟิกอะไรแบบนี้นะครับก็เสียบปลั๊กใช้ไปเลยหรือว่าต่อออกจอใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างผมต่อออกจอใหญ่เนี่ยผมก็จะต้องเสียบปลั๊กใช้ตลอดเพราะว่ามันจ่ายไฟออกมันใช้พลังงานเยอะกว่านะเพราะการ์ดจอมันทำงานเยอะนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปก่อนนอนเล่นแบบอะไรแบบนี้แป๊บๆประเดี๋ยวประดาชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยผมไม่ค่อยได้เสียบชาร์จแบตหรอกใช้ให้แบตมันได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ